อ่ะสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้มาตามแนวทางของอาจารย์ไก่กันต่องวดเลขลักเลขลักนี่ก็แม่น เลขลักนี่ก็แม่นแม่นว่าอาจารย์มาขอเบิ่งเลขลักเนี่ย ฮะอาจารย์ อันเลขลักงวดที่แล้วตัวไหน
เด้อ
เพิ่นเขียนใส่ดินเด้อพี่น้องบ่มีดินสอสมุด อัน6กับ7แม่นบ่
67012นี่
โอ้ยบ่มีปากกางวดที่แล้วเนาะ
อ๋อเขียนให้นั่นเลยมันออกจังเลย
อ้าวอาจารย์เขียนให้เพิ่นเนี่ยเลขออก662
เขียนเบิดทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
เอาก็เขียนเอาก็ได้ตัวประตูก็เขียนเอาตัว มาถามอย่างง่ำนี่บัดนี้ อันนี้งวดที่แล้วอาจารย์จะเฝ้าไป อันงวดที่แล้วได้6กับ7มันมาทั้งบนทั้งล่างได้นี่ โอ้ยเขียนทำไมเนี่ย
เขียนจังได๋นะ
โอ้ยกระดาษก็ไม่ได้เอามาเอาไม้เขียนใส่ในงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วเลขหลักของอาจารย์ไก่นี่เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะพี่น้องเด้อ
นี่งวดที่แล้วมัน
งวดที่แล้ว
7
6กับ7โอ้มันมาทั้งบนทั้งล่างวิ่ง6กับ7ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
2นี่
โอ้มันได้012อันนี้งวดที่แล้วได้พี่น้องนั่นเห็นว่ามันขีดเส้นถ้าวิ่งนี่เพิ่นให้วิ่ง6กับ7โอ้ยเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษอยู่บ้านพลบาทนี่
เบิ่ง งวดนี้มันจะ
งวดนี้เอางวดใหม่เลยเด้อพี่น้อง งวดวันที่
6 9
งวดวันที่1ตัดหา
ตัด 6
เหลือ6กับ9
7 8
6 7 8มันบ่ตัวประกบมัน
ตัวประกบมัน
ตัวประกบก็6 7 8บนล่างนี่เนาะ
บนอย่างเดียว
บนล่างเออบนอย่างเดียว บนอย่างเดียว
มันสิออกล่างก็สร้างแต่มันออกล่างก็ถือว่าผิด
โอ้ได้เลข ขั้นเฮาจับนี่6คู่6หางนี่6คู่นี่มัน บ่หลายได้เลข6คู่ดิโอ้ยพอดีพองามเลย เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขาดทุนแม่นเฮาจัดหมด6คู่6หางแม่นบ่อาจารย์ ป้าดแสดงว่างวดมื้อนึงก็คือเข้า6 6 2เนาะ แต่ว่าอาจารย์ตัดหาแม่นบ่ งวดนี้ตัดหาแม่นบ่
งวดนี้
งวด
บ่มีหา
งวดนี้บ่มีหาเด้อพี่น้อง งวดนี้บ่มีหาอาจารย์เพิ่นบอกว่าหาบ่มี งวดที่แล้วก็คันเฮาจับสุดเต็มนี่ก็6คู่มันเข้าตรงๆเลยเด้ มันเข้าตรงๆเลยเด้กระดาษก็บ่มีเขียนให้อาจารย์เขียน เดี๋ยวไปหากระดาษมาให้อาจารย์เขียนกันเอาอันมื้อนี้มาวัดเด้อพี่น้องมื้อนี้มาวัดมื้อนี้วันพระมาวัด เจ้าเอิ้นอีหยังก็อาจารย์อีหยังบุญข้าวสากบ่ มื้อนี้ไหมบุญข้าวสากบุญข้าวสากเด้อพี่น้องเด้อมาวัดป่าผู้รักษาเดี๋ยวหากระดาษกันเด้อพี่น้องเด้อ หากระดาษให้อาจารย์เพิ่นเขียนก่อน ได้กระดาษมาแล้วพี่ ได้ซ่องเงินขาวมาและเขียนให้แน่
ถามมา
เขียนเลขติดเลขวิ่นเอาสีแดงเลยเอาสีอะไรวะเอาน้ำเงิน
เงินว่า
น้ำเงินเอาทั้งใจหน่อยเขียนก็ได้เพราะว่ามันกระดาษมันใบหน่อยเอาพี่น้องมาเบิ่งของอาจารย์น้ำกัน เลขวิ่งนี่ให้วิ่ง6กับ9เนาะบนอย่างเดียว เอาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน6กับ9เขียนทำก็ได้ดอก เอาคือบ่เขียนบนน้ำเนี่ยบนอย่างเดียว บน
เออนั่น
บน อันนั้นตัววิ่งแม่นบ่หัน
นี่เด้อ เอออันนี้
ตัววิ่งวิ่ง6กับอัน
ตัวหลักสิบมันได้เด้อนี่หลักหน่วย
โอ้หลักสิบพร้อมน่ะ ฟาด6หลักสิบบนอย่างเดียวตรงๆงวดมื้อนึงของเพิ่นเข้า92ผหัดว่าเอาว่า
92 ถึง62
โอ้ยเอาเว้าผิด62งวดมื้อนึงของเพิ่นเข้า62เด้อ โอ้ยเอาหลังแม่นอยู่ซ่องใหญ่นี่เอาจำได้ก็ได้ ลงกันที่หลังจังได้แซงเลี้ยวๆเว้ย ซ่องใหญ่เพิ่น เอาอันนี้
อันนี้ของที่แล้วนี่
โอ้งวดที่แล้ว โอ้เพิ่นเขียนในงวดที่แล้วพร้อมมันเข้าตรงๆเนาะ งวดที่แล้วน่ะ เอาคือว่าเอาให้จับคู่เอาบ่
จับเอามัดตัวไหน
เอาจับให้แน่นี่มันสิได้6คู่นี่จับลงมาเลยข้างล่างนี่ จับมาเลย ก็คือตรงๆกับหลัก6ก็คือ66นั่นโอ้ยเลขเล่าเมื่อคืนนี่กัน66บ่เคยพอเคยเห็น โอ้ย เลขหยังนี่ เลข8
นี่เลย
โอ้ตัวมัก โอ้มักเลขมักเลขพี่เลขน้อง ตัวมัก เอาใส่โลโก้น้ำเนี่ยโอ้ย ใส่โลโก้ได้นี่ใส่นี่
ใส่อย่างไร
ใส่รถอาจารย์ไก่น่ะนะ
ใช่ว่าจะ ไปว่าไป
ใส่โลโก้น้ำเนี่ยซื้อเจ้าของไอ้ซี่อยู่ตีว่าของไผ
ก็ได้
ใส่ออ่างออ่างละก็ ไก่กับพ่อแล้ว จังบ่ยาวนั่นล่ะแค่นี้ก็พ่อล่ะ โอ้ งวดที่แล้วเพิ่นเฮ็ดให้งวดที่แล้วพร้อมเนาะ งวดที่แล้วก็เขียนให้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าอยู่กับมันทำ
โอ้ย
ไปซื้อ แต่มาใส่
หมู่บ้านบ่ได้แล้วซื้อเลขซื้อตัวเดียวซ้ำนี้หมู่บ้านนี่ ซื้อเลข17ตัวเดียวไหม
เก็บให้แยกเจงสื่ออย่างมันเรียนหนีแม่นอีหลี
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งเอากับจังซี่ละกระดาษแผ่นน้อยๆนี่ละเพราะว่ามาวัดบ่ได้ เอาสมุนมาอันนี้คืองวดที่แล้วนะพี่น้องแต่เพิ่นบ่ งวดที่แล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบนอย่างเดียวบนอย่างเดียว อันนี้หลักสิบเด้อพี่น้องหลักสิบของเพิ่นนี่เห็นบ่6กับ7นี่ มาจับใส่60 61 62ก็เข้า62ตรงๆนี่พี่น้องนี่เข้า62ตรงๆเด้อ งวดนี้หลักสิบของเพิ่นนี่อันนี้คือบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องบนอย่างเดียว6 6กับ9เพิ่นให้วิ่ง6กับ9วิ่ง6กับ9ส่วนเลขติดนี่ก็คือ6 7 8กับ66อันนี้67เด้อพี่น้อง67แล้วก็68
เฮีย
69เดี๋ยวเดี๋ยว 69
มันออก
ไป 96 97 98อันนี้คือบนอย่างเดียวตรงๆนะพี่น้องบนอย่างเดียวตรงๆอันนี้เลข8เด้ออันนี้เลข8อันนี้เลข8กระเบื้องเลขติดเลขวิ่นอันนี้ของอาจารย์ไก่
อันนี้คือให้หนึ่งตัวเดียวเลยหมดเสียมา
โอ้ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
คือ
พี่น้องเฮาก็ขี้เข้าใจกันเนาะเพราะว่า อาจารย์ไก่ อันนี้อาจารย์ไก่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นอาจารย์ไก่ที่เพิ่นให้เลขเล่าวกับเป็น
ว่างกับที่
รัฐบาลไทย3ตัวเด้อพี่น้องคนละอาจารย์ซื้อเดียวกันซื้อ ซื้อเดียวกันซื้อเด้อพี่น้องเด้อ เพียงใด เพียงใดมักบ่ มักนำอาจารย์บ่
คือบ่ให้ตัวนี้เขียนให้นำแน่นั่น
เออเดี๋ยว
เขาฟันนั่นนะ
ให้เพิ่นเขียนให้นำนะ เด็กฝันเพิ่นนั่น
อ๋อ
เขาฟัน
มันฝัน
ที่เก้า
เพิ่นฝันแม่นป้าถือ2งวดแล้วล่ะ
คือร่างตัวเดียวเลย
สองงวดซ้อนแล้ว
งวด อันมื้อวานถือเท่าไหร่ถือ30,000
ถือกัน หักแล้วลี20,000
โอ้ย
เสื่อน62 26ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
ซื้อเลข26ตัวเดียวคือใจแต่ว่าซื้อเลขตัวเดียวอันนี้ก็ซื้อตัวเดียวกันแต่ว่าซื้อ17ตัวเดียวโคโลเลย
ว่านอุ่นทุ่งหลวงสองตัวสามตัว หรือว่า
เดี๋ยวเขียวไปเขียนไปลอกใส่กระดาษไหม
วันนี้จะให้
เบิ่งก่อนข่อยมาก็ต้องว่ามาว่า
เพิ่นบอกเมื่อคืนนี้
พระเพิ่น
บ่ให้สองตัวนี้
สามบ่วันนี้
คือให้หนึ่งตัวเดียวเลยเลขกัน
อืม
วันนี้เขาไปถามไหมเรียกออกคนเขาที่หนึ่งกันตุลา
จับตัวใดมาเนี่ย
ฮะ
จับตัวใดหนึ่ง เอาหนึ่งยัง
หนึ่งยังมานี่
ให้หนึ่งตัวเดียวซื่อๆเลขกัน
โอ้ให้หนึ่งตัวเดียว ไปหาใส่เอา
หาเซลหนึ่งตัวเดียว
โอ้ให้หนึ่งตัวเดียวให้หนึ่งตัวเดียวหาใส่เอาเอาตามนี้นะพี่น้องเอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอรอบนะครับเนอะอาจารย์เพิ่นกับบรรยายสู่ฟังแล้วล่ะ คือบนอย่างเดียววิ่ง6กับ9เด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียว6กับ9ส่วนเลขประกบนี่เพิ่นเขียนจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ6 7 8จับคู่กับ6 6 6 7 6 8 9 6 9 7 9 8บนอย่างเดียวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องกลับเด้อ เอามักบ่พอ
งวดใด
มักบ่ เพิ่นบ่ได้เขียนวันที่ก็บ่เป็นหยังกะงวดวันที่10งวดวันที่1ตุลาคือเก่า
วันที่ 11
1ตุลา1ตุลางวดใหม่อันนี้คืองวดที่ผ่านมานี่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่ง6กับ7มันก็มาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเพิ่นให้บนอย่างเดียว มันก็เข้า6อยู่นี่ อันนี้คือเป็นหลัก10หลัก10มันก็
เออ
หลัก10ของมันก็เข้า62ตรงนะ62เข้า62ตรงเพิ่นว่า มันเป็นหลัก10อันนี้หลักหน่วย
เออ
บนเป็นบนล่างว่าหน่วยเป็นหน่วย10เป็น10
อืมอืมอืม
บนอย่างเดียวตรงๆเพราะว่าเลขเพิ่นปักหลักเด้ไม่ต้องกลับ
โอ้อันนี้เป็นรักมัน
หลัก 10อันนี้งวดที่แล้วนี่อันนี้งวดที่แล้วเพิ่นเขียนงวดที่แล้วอันนี้งวดวันที่1ตุลานี่
สองอันนี้
เออเออเออ
เพิ่นเขียน
แต่ว่าหกกับเก้า
เดี๋ยว ไปเขียนเอาไหมเดี๋ยวเขียนใหม่
หกบนนี้หลายงวดแล้วดิ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับได้ของเซียนไก่เด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนไก่ขั้นขี่มือเศร้านี่ ให้ โอ้ เซียนไก่ได้อพี่น้องเด้อ ขั้นขี่ว่า มือเศร้านี่ให้เขียนว่าอาจารย์ไก่ เพราะว่า FC ขี้งงเพราะว่าของอาจารย์ไก่ก็มีแล้วเทิงลาว พัฒนาเทิง รัฐบาลไทยเนาะ FC ขี้งงก็เลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นเซียนไก่เด้อพี่น้องเด้องวดอันที่แอดไปลงอยู่วัดป่า ผู้รักษาเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ไปทำบุญ มาเนาะมื้อเช้านี่ที่ให้เพิ่นเขียนให้ อันนี้คืองวดที่แล้วเห็นว่ามันเข้า62ตรง นี่ กระเบื้องอันนี้ได้พี่น้องได้แต่ว่าเสียงกระดังเนี่ยเพราะว่า แอดมาสรุปอยู่โรงพยาบาลพี่ได้พี่น้องรถมันก็หลายแน่เนาะพี่น้องเนาะมันก็เสียงดังแน่พี่น้องเฮาก็เบิ่งตัวเลขเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งตัวเลขของอาจารย์ไก่เอา หลักสิบนี่6กับ9เพิ่นให้วิ่งตัวนี้ได้พี่น้องเด้อวิ่ง6กับ9ได้พี่น้องนี่วิ่งบนบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง ส่วนหลักหน่วยนี่6 7 8จับคู่ออกมามันก็สิได้6 6 6 7 6 8 9 6 9 7 9 7ได้พี่น้องอันนี้ย่านพี่น้องงงก็เลยไม่เขียนใหม่นี่97นี่98ได้พี่น้องได้ของอาจารย์ไก่ บนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับบนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับขอย้ำเด้อพี่น้องเด้อ คืองวดที่แล้วก็เข้า62ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเข้า62ตรงๆพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาตามนี้นะครับเด้อของเซียนไก่เด้อพี่น้องเด้อ1 ตุลา 2567เอาขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สุขคนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม